ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยครับผมวันนี้อยู่ใน game ดีกรีประจำปีแล้วผม World of Warship ผม game นี้ผมน่าจะหายไปนานมากเลยผมไม่ได้ลงคลิปนะฮะ คือ ใช่ครับผมคือใช่ผมเห็นคลิปผมเห็นเขาสปอนเซอร์ผมก็เลยมาเล่นนะ คือไม่ว่าผมจะเลื่อนไปดูคลิปไหนผมก็เห็นสปอนเซอร์ game นี้ตลอดนะครับผม แล้วก็ใช่ครับผมไม่ได้เล่นบ่อยนะฮะ game นี้ผมแบบผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้ติดแบบเล่นเข้ามาเล่นทุกวันอะไรเงี้ยผมไม่ได้เล่นแบบนั้นนะครับผม ใช่ แล้วก็ ผมก็เล่นมาถึงตรงนี้นะผมมีเรือบรรทุกเครื่องบินริวโจ แล้วก็ ผมเป็นสายอเมริกากับญี่ปุ่นนะครับเล่นสองอันสลับกันนะครับส่วนเรือผมจะมาเล่นวันนี้ก็เป็นเรือป่วยประจันบานนะผมฟูซวย ฟูซวยแหละ <laughs> เรียกฟูซวยเลยดีกว่าครับผมส่วนที่ผมก็พยายามปั้นเรืออยู่นะฮะอ๋อใช่แค่ช่วงนี้นะเดี๋ยวเราเปิดหนึ่งแมตช์ไปกับฟูซวยก่อนนะผมความจริงก็ไม่ใช่หนึ่งแมตช์แต่ผมก็จะหาแมตช์ที่มันดีสุดแล้วก็ลองให้ท่านผู้ชมดูนะผมโอเค ก็ ไปดูก็ได้แมตช์ไหนที่เป็นแมตช์ดีสุดของผมนะผมโอเคไป let's go <laughs> กำลังโหลด <laughs> โหลดจังกำลังโหลด Ranger โอ้ tier พิส tier พิสเหรอเดี๋ยว what the fuck เดี๋ยว what the hell กู tier 6นะทำไมกูมาเจอ tier 8อะ tier 8เหรอเฮีย เรือดำน้ำด้วย ไม่ใช่แล้วนะเรือดำน้ำด้วย I56 สัตว์เรือดำน้ำด้วย กูอยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไมกูมาโผล่ตรงนี้เนี่ย โหยเวียนใครมันจะสู้ได้สัตว์ ตามเพื่อนไปดีกว่าไม่รู้เรื่องแล้วมาตามเพื่อนไปดีกว่าตามเพื่อนไปดีกว่าไม่รู้แหละไม่รู้แหละตามเพื่อนไปดีกว่า บาเยิร์นนี่บาเยิร์นนี่กูเจาะเข้าไปนี่บาเยิร์นนี่ บาเยิร์น tier 6เหมือนกันบาเยิร์นเนาะบาเยิร์นบาเยิร์นมิวนิกนี่ เอ้ยยิงได้ ซันโวหนึ่งไหมซันโวหนึ่งหรือเปล่า อ่ะตัดไปหนึ่งซันโว ซันโวนี้ไม่น่าโดนนะดูสูงละบาเยิร์นมันวิ่งค่อนข้างเร็ว โอเค spot ดิ spot ดิ spot ให้หน่อย spot ให้หน่อย อ๋อ แล้วคืออะไรอ่ะ เอ้า จะยิงแล้วโอ้โหหายเฉยบาเยิร์นนี่เร็วค่อนข้างเร็วอยู่ประมาณนี้ อิเซ เขาเรียกว่ายิงวัดระยะเขาเรียกว่ายิงวัดระยะพี่น้อง ไอ้น้อง <laughs> ยิงฮารุ <laughs> ไอ้น้องเขาเรียกว่ายิงวัดระยะไอ้น้อง สัตว์อิสิหาย นากาโตะเอ้ย นากาโตะเรานี่ก็อันนั้นเหมือนกันนะ เดี๋ยว สักซันโวหนึ่งแล้วกัน โหเล็งเพื่อนเรา อิสิมั่งเล็งเพื่อนเรา อิงวัระยะไปก่อนไอ้น้อง มันจอดเหรอ เอาสัตว์ลืมดูแม่งจอดไอ้เหี้ย อิเสะอยู่ตรงนู้นโอ้อิเสะหลบเลยอะบาเยิร์นเปิดขาเลยอะบาเยิร์นเปิดข้างบาเยิร์นอะ บาเยิร์นนี่เร็วอยู่นะบาเยิร์นอะ เฮ้ยไอสัตว์นากาโตยิงมา โอ้ยไม่โดน <laughs> กูตกใจนึกว่ามันจะเจ็บเอ้า เชี่ยไอ้บาเยิร์นมันหยุดอะกูลืมดูปล่องควันมันกูเปิดการมันเน้นเลย กูติดไฟเลยทีเดียว โอ้โหกูโดนลำกูโดนลำตึงๆยิงไม่ได้เลยต้องรีบหลบ นัดนี้บาเยิร์นมึงยี่3,000 แค่3,000เองเหรอ วันนี้ก็ได้เยอะกว่านี้เอ้าไอสัตว์แล้วเพื่อนเราก็ไปตายมาหมดเลยเหรอ ขี้หายละบาเยิร์นนะ โอ้โหโคโลราโดไอ้เหี้ยพี่ เน้นๆเลย สักพักกูโดนต่อด้วย อุ้ยเชี่ยเรือดำน้ำเหรอ นี่มันเรือพิฆาต ไอสัตว์โคโลราโด ไอสัตว์พายุไซโคลนเย็ดแว่เรือดำน้ำเหรอโคโลราโดเรือดำน้ำปะน่ะโอ้โหไอสัตว์จมเลยโอ้โหไอสัตว์เรือดำน้ำเทียบแปด ให้กูอยู่ใหญ่ ให้กูอยู่ไงนี่ไอสัตว์ให้กูอยู่ยังไง ให้กูอยู่ยังไงนี่โอ้โห กูไปละบ๊ายบาย กูโดน spot กูก็ไปแล้วบ๊ายบายไอ้เหี้ย นัตตะกี้กูก็เหวออ่ะเป็นกูกูก็เหวออ่ะกูไปแล้ว มันมาแล้วไอสัตว์มันมาแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหเน้นเน้นแน่แน่ เน้นเน้นแน่แน่ โอ้โห เชียร์ชิว ไอสัตว์มีคนโทรมา เรือดำน้ำ ไอสัตว์เรือดำน้ำ อย่าเพิ่งตายนะเพื่อน อย่าเพิ่งตายนะเรือเดี๋ยวมันเลือดนานจะเหลือน้อยแล้วโอ้โหไม่ spot กูด้วย ไอชิบหายชิบหายชิบหายสุด โอ้ยมาอีกแล้ว นี่กูโดนแน่ๆ นัดนี้กูโดนเน้นๆแน่ๆกูดูทรงละนัดเนี้ยโอ้โห เน้นๆโอ้โห ห่างเสือเลย มันมาอีกแล้วแน่เลยกูดูทรงละเดี๋ยวนั่นเรือดำน้ำอ่ะอันนั้นเป็นปะเนี่ย มันใช้โซน่าเป็นหรือเปล่าหรือว่าเรือดำน้ำไอตัวนี้ไม่มีโซน่าวะ ไม่ใช่โซน่าดิใช้ไอ ปิงโซน่าแล้วปิงโซน่า ไอเรือดำน้ำมันใช้ปิงโซน่ามันเป็นเหรอวะไอเชี่ยอยู่ตรงนี้กูเห็นละกูเห็นละ ก่อนตายสัตว์ก่อนกูตายก่อนกูตาย กูขอมึงลำหนึ่งโอ้โห กูยังรอดไอสัตว์ กูยังรอดแต่กูน้ำท่วมผมไม่น่ารอดแล้วผมไม่น่ารอดแล้วลาก่อนโลกใบนี้ผมไม่น่ารอดแล้ว น้ำท่วม tier 7 tier 8อีกแล้ว ทำไมต้อง tier 8เลยวะโอ้โห tier 8อีกแล้ว โอ้โหนากาโตะอีกแล้ว โอ้โหเพื่อนรักเราเลยอะนากาโตะเพื่อนรักเราเลยอะ นากาโตะนี่เพื่อนรักเราเลยนากาโตะ เพื่อนสุดที่รักของเราเลยนากาโตะนายอะนายเพื่อนรักเราเลยขอสักนัดได้ไหมนากาโตะขอสักนัดได้เปล่า โอ้โหสักนัดเนี่ยสักนัดเลย โอ้โหไม่โดน <laughs> อะไรอ่ะ ทำไมไม่โดนวะโอ้โหเพื่อนรักนากาโตะเรา นากาโตะนายมานั่นก่อนนายมาโดนเรายิงสักนัดก่อนนากาโตะกูขอละกูขอสักนัดได้เปล่า โอ้โหไม่โดนชัวร์เลย ดูทรงละถ้าโดนก็จะโดนแถวท้ายเรือนากาโตะเลี้ยวขึ้นด้วย โอ้โดนยิงทะลุ โดนนะแต่ทะลุอะโอ้โหป่วยประจันบานเลย ประมาณนี้ โหเผลอๆไม่พอด้วยซ้ำอ่ะ โหลำนี้เล่นเร็วมากเลย ขอบคุณที่เลี้ยวให้นะครับขอซิทาเดียวไปละกันนะ ขอซิทาเดียวไปละกันโอมาเลงกูละ ขอบคุณที่ซ้ำให้นะครับชินอฟ เอาว่าชินอฟมาละชินอฟแหละชินอฟแหละโอ้โหบิสมาร์ก บิสมาร์กเลย เรือเยอรมันสินะบิสมาร์ก คิงจอร์จจมนายหรือเปล่า จำได้ว่าคิงจอร์จหรือว่าลำไหนไม่รู้จมนายอ่ะ แล้วจะขอจมนายไปด้วยละกันนะขอยิงด้วยละกันอุ้ยลืมไปเฮียเห็นกูด้วยชี้หายละเห็นกูชิบหายดิ เลี้ยวขึ้นตอนนี้ไม่โดนตอนนี้มันเลี้ยวขึ้นนะ บิสมาร์กเอ้า โอเคเจาะไม่เข้า ไม่เป็นไรถือว่าปกติ หูดูกระสุนบิสมาร์กดิเงี้ยวบู เฮียบิสมาร์กแม่ง บิสมาร์กมันอัพปืนลองไกลมาด้วย บิสมาร์กอ่ะบิสมาร์กไอ้สัตว์บิสมาร์กขอหน่อยนะบิสมาร์กอ่ะ บิสมาร์กเงี้ยวบูม ขอหน่อยนะ4,000นะบิสมาร์กนะ4,000เลยนะ โอ้กระสุนแค่นั้นเลย ไปไล่ตามบิสมาร์กเลย ฮันบิสมาร์ก ฮันบิสมาร์ก เดี๋ยวออก ฮันบิสมาร์ก ยิงไปก่อนเผื่อโดนเฉยมันบิสมาร์กเลยนะเว้ย กู tier 6นะเว้ยมัน tier 8นะโอ้โห ชิบหายอะ ยิงกูหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่กูหรอก เอ้ยมันยิงกู <laughs> อือหือดีนะกูเลี้ยวอ่ะไอเคฟแลนด์ไปเรียสแปมป่ะน่ะ กูว่าชัวร์เลยไฟไหม้แน่ๆเลย จริงด้วย2จุดเลย เราต่อไปไหม้แน่นอน โอ้ยไม่โดน <laughs> เสียใส่เลย โอ้ตะกี้เสียเลย อุ้ยนิวโอแลนด์โอ้โหนิวโอแลนด์เจ็บด้วย โอเคโอเคไฟไม่ติด เรือญี่ปุ่นมันติดไฟง่ายครับเราต้อง ติดไฟนะติดไฟนะโอ้โหไม่ติด บิสมาร์กเล็งกูมานะ ไอ้บิสมาร์กไม่เล็งผมหรอก ก็เฮียละเล็งกูด้วย โอ้ยดีนะดีนะมันไม่แม่นเท่าไหร่บิสมาร์กอะโอ้โหยิงไม่เข้า อันนี้ก็ไม่โดนแบบบิสมาร์กมันเลี้ยวเฮ้ยเจาะเกาะได้อยู่ สัตว์เอ้ยเรือน้ำไม่เข้าระยะ เฮลีน่าเข้านะบิสมาร์กด้วยบิสมาร์กก็เข้าแต่หลังเกาะดีปัญหา คืออยู่ที่หลังเกาะเชื่อปัญหาหลังเกาะอีกแล้วอ่ะปัญหา <laughs> ทำไมต้องปัญหาหลังเกาะด้วยวะ <laughs> ทำไมต้องปัญหาหลังเกาะด้วยวะ เออนั่นแหละเอาบิสมาร์กให้จมเลย เดี๋ยวช่วยเคฟแลนด์ด้วยเคฟแลนด์อยู่ไหนมา หลังเขาอีกแล้วเคฟแลนด์อ่ะ โอ้โหติดเขาลืมดู ว่ามันติดเขาไอ้สัสเสียไปแล้ว1ซันโวโอ้โห ไปฮันบิสมาร์ก <laughs> ฮันบิสมาร์ก กำลังตามหลังไปเพื่อนหน่อยเนี่ยบิสมาร์กต้องรอดมานะครั้งนี้ <laughs> กูเรือ tier 6แท้ๆกูเรือ tier 6แท้ๆกูยังจะไปพูดใส่บิสมาร์กอีกไอสัตว์ tier สูงกว่ากูกูยังจะพูดใส่อีกเหมือนกูเก๋าอ่ะ เออ โอ้ปัญหาอะไรปัญหาไม่ใช่เลยปัญหาคือบิสมาร์กลายพรางจมลายพรางตัวที่มันจมด้วยไง บิสมาร์กลายพรางจมด้วย หมดสภาพ ไอสัตว์ พวกเรือเกาะนานะพวกนี้น่ะเราต้องเล็งแถวๆข้างบนมาหน่อย เหลืออะไรเหลือเคฟเลยนะ โหบิสมาร์ก บิสมาร์กลึกโดนลุมเละเลยบิสมาร์ก มาบิสมาร์คมาให้เรือที6ยิงจมซะดีๆ ไอ้เหี้ย4,000เหลือไว้ทำไมอ่ะจมเหอะจมให้ผมเหอะบิสมาร์ค โอ้บิสมาร์คจมละจมละบิสมาร์คไอสัตว์จะเราเสียเรือเราไปดิ จมละบิสมาร์คจมละ โอเคสวยละสัตว์โดนเรดาร์โดนเรดาร์เหรอเราประกบข้างช่วยเราประกบข้างช่วยนิวโอแลนด์ดีกว่าอุ้ย อุ้ย จากไหนอะ เฮเลนเหรอเฮเลน่าวะหรือว่าอาว่าเฮเลนวะ เนี่ยโผล่มามันโผล่มันจะโผล่มันจะโผล่ โอ้โหถอยหลังอะดิมึงอะ ระเบิดเหรอเชี่ย เอ้ยเราสอยได้อยู่ชิวอยู่เรายังชิวอยู่ โอเคชิว เฮลีน่าโอ้เฮลีน่ายังไม่จมเหลือไว้พันเหลือ <laughs> ไว้1,000พระเจ้ารักเฮลีน่าพระเจ้ารักเหลือไว้1,000โอ้ตอนนี้อุ้ยเดี๋ยวนะทำไมตอนนี้เราดูเสียเปรียบกันเลยอะ ลุงนี้วิ่งเข้าเอดีกว่าเว้ย เฮ้ยเรนเจอร์เหรอ กระสุนอันนี้ขอตึงๆครับขอตึงๆ บึ้ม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 โอ้โหนิดเดียวเอง ไม่ <laughs> เป็นไรเราก็ได้ damage อะวะ เฮ้ยเราแค่จมเรือบนเครื่องบินลำนั้นเดียวเองจมเรนเจอร์ก็จบแล้ว ปล่อยเพื่อจมดีกว่าเนาะโอเค งั้นตอนนี้ผมปล่อยนะครับเพราะว่าดูมันน่าจะชนะแล้ว เย่ win one match on today พิมพ์ไม่ทันไอสัตว์ โอ้โหอย่างน้อยเราก็ได้ damage นะโห42 <laughs> คุ้มแหละนะเข้าชมคุ้มแหละเนาะ เนาะมองทำไมตาผมคุ้มแหละ <laughs> แล้วผมก็ จบเพียงนี้แล้วคลิปปัญญาอ่อนในคลิปป่วยประจันบานครับผมก็ เจอกันในคลิปหน้านะผมบาย